กไปกินในฟางลากผ่านหน้าเลยเห็นงงไหมล่ะกบังอเนี่ยเวลาเราลา,ก,ลาออกมามันชอบสวนแต่มันจะกินตัวมานี่อ้าวนี่งอชิบหายให้มันไปท,ที่แรกที่เหยื่อตก Killer. Oh. what? <laughs> Changing all- วันนี้เราอยู่กันที่ท่าของนะครับเรามาสั่งข้าวกันได้มาลาวกับอะไรนะผัดน,นิวครับกับข้าวเราคืออะไรครับวันนี้ผัดเผ็ดผัดผัดเผ็ดหมูป่านะครับ <laughs> มันเป็นหมูป่าพันปีนะครับซึ่งอโอมันน่ากินไหมล่ะอ๋อซาลาทั้งวันแล้วอโอมันเป็นอะไรที่แบบบานๆน,นะแต่น่ากินจริงๆแล้วอะอ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวพบกันต่อไปนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาอืมนจะประมาณบ่ายสองเกือบบ่ายสามแล้วนะครับอันนี้เป็นงานบ้างครับวันนี้โดนกีตาร์ครับสองครับโดนโดนอะไรไปบ้างครับกบหนึ่งตาหนึ่งครับอืมณที่แห่งนี้คือท่าคงนะครับอยากจะบอกว่าคนเยอะกว่าปลากครับโอ้หเต็นล้อตลิงโอเคเดี๋ยวติดตามชมช่วงเย็นต่อว่าว่าจะแหว่ยไหมนะครับโอเคเดี๋ยวรับประทานเลยนะพัดเพชร คอคอคอบันเลอะ์เลยครับดูแม่มันไม่ต่ำกว่าร้อยดูนี่คอครับคอครับ <c oughs> And you said you had my back, so I wonder what จ้ไม่ได้ครับเพราะายอยู่กัน <c oughs> หนักนั่นแหละขี้โม้ <c oughs> โอ้โหพี่แฮ่พี่จะไปไหนวะนะดูครับตาตื่นหมดเลยครับอร่อยครับเนี่ยนี่เปอร์ครับอีกแล้วเหรอ เต่าครับมาล่ามานล่ามาล่าเต่า <c oughs> เอาเหี้ยกบครับนะนิวไอเหยื่เหมือนตัวแรกเลยอ่ะนี่เขาบอกแล้วมันเป็นเหยื่อตกกบแล้วเขาเป็นเหยื่อตกปลาเต่าเต่าเต่า <c oughs> มันกบไม่ใช่เต่าไอ้บ้า <c oughs> สวัสดีครับวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับกับทริปเนี่ย กับ2คนกับน้าสกายนิวเขากับเจ้าเอสอามินิคูเปอร์นะครับดูผลงานกีแต้มครับ11บดแต้มครับ11แต้มนะครับกับปลาเก้าครับปลาก้ากบสองกบยังกินกบยังต้องกัาสุดสุดเลยครับก็เอาเป็นว่าฝากไว้ด้วยนะครับจับเจ้าผลงานมินิคูเปอร์ก็เร็วๆนี้เดี๋ยวมีจำหน่ายแน่นอนนี่ก็กัดดีสุดยอดทั้งปลาทั้งกบสำหรับหมายนี่ก็เป็นเป็นหมายของลอกแล้วก็หมายแหน เป็นล็ะคองกันมายาวๆซึ่งเป็นหมายธรรมชาติแน่นอนปลาก็สายแันแนครับเแต่ก็พอได้มันครับสไตล์ปลาช่อนหนาโอเควันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสด<บ>ีคร so ับ